ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ประกอบ ตัวจักรยานไฟฟ้านะครับ หลังจากที่ทำค้างๆไว้ นี้ผมโปรเจกต์ยาวครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทีนี้กำลังใส่ตัว จอแสดงผลนะครับ ก็จะเหมือนเข็มไมล์นั่นแหละครับ ก็จะไว้ใส่ตัวจอแสดง แบตเตอรี่ พลังงานแบตเตอรี่ แล้วก็ เป็นตัวที่เสียบกุญแจนะครับ ก็จะไว้ในกล่องนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องไฟนะครับ หาซื้อได้ตามพวกร้านไฟฟ้านะครับ วัสดุก่อสร้างก็มีครับ
เสริมตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับ
ตัวนี้มันสูงผมก็เลยหนุนขึ้นมานะครับ ประมาณเซนครึ่งนะครับ ถึงจะล็อกลงไปได้พอมันติดไอ้ตรงตัวคานนะครับ
ก็จะได้กล่องไฟอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เพิ่มสูงความสูงขึ้นมาคือ มันจะไม่พ้นไอ้ตัว คานตรงนี้นะ ก็เลยหนุนสูงขึ้นมาเซนครึ่งนะครับ ใช้ได้แล้ว นี่ครับเราได้เฟืองมาแล้วครับเพิ่งมาถึงนะครับ ทีนี้ผมสั่งมาในราคา 77 บาทนะครับรวมส่ง โอเคเดี๋ยวเราไปลองใส่ดูครับ
ครับผมจำเป็นต้องมาเชื่อมเพื่อเชื่อมกับตัวเหล็กเลยนะครับ เพราะไอ้ตัวเฟืองที่ได้มามันขนาด 11 มิลนะครับ แล้วไอ้ตัวแกนมันแค่ 10 มิลนะครับ ขนาดมันคนละขนาดนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ลองเชื่อมดูก่อน ไม่ได้ยังไงก็ต่อครับ ทีนี้ก็เริ่มใส่แล้วครับผม ไปครับดูเรื่อยๆครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะตัดโซ่นะครับ เพื่อไปใส่ตัวระหว่างตัว เฟืองล้อแล้วก็ เฟืองไอตัวมอเตอร์นะครับ ทีนี้ผมใช้โซ่จักรยานเก่านะครับ นี่ก็ลองเริ่มใส่ครับ ครับ ตอนนี้ก็ใส่โซ่เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็ ใส่จระบีสักหน่อยครับ เพื่อหล่อลื่นนะครับ
ครับตอนนี้ต่อ ระบบเฟืองมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพามาลอง ตัวนี้แบต 24 โวลต์นะครับ 32 ก็แรงอยู่นะครับ เดี๋ยวก็รอใส่กล่องใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะไปลองวิ่งกันครับ เหลือต่อระบบ ลืมบอกแล้วก็เหลือต่อระบบพวก ระบบไฟระบบอันนี้ด้วยนะครับ เพราะตัว control มาถึงแล้ว ตัว control ไว้ควบคุมระบบทั้งหมดนะครับ เหมือน CPU แหละครับ
หลังจากนั้นผมก็มาต่อ ตัวกล่องนะครับ ตอนนี้ผมใช้ตัว ที่นั่งจักรยานคันเล็กๆนะครับ มาแปลงใส่เพื่อใส่กล่องเป็นกล่องตัวแบตกับตัว control นะครับ ว่าจะใส่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังยึดครับ เดี๋ยวก็จะเอาลองกับแบตกับต่อตรงใส่กับมอเตอร์ดูครับ ว่าจะไปลองขี่ดู ว่าจะ work หรือเปล่า ฝากกดติดตามช่อง thongsugarden ไว้ด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ